ที่นี่ราชธานีอโศก
ครับผมครุฑดำวันนี้จะมา พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของงานอาริยะนะครับ งานตลาดอาริยะที่บ้านราช โอ้โห คนมาเยอะแยะนะครับ ขายของถูกขายต่ำกว่าทุน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู บรรยากาศนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เชิญได้เลยครับ
ที่นี่ภายในงานก็มีความเป็นพี่มิตรเป็นพี่เป็นน้องมีเอกีภาวะของเราสมาชิกที่มาบำเพ็ญเพียรเจ้าหน้าที่ทุกคนมาด้วยการทำงานที่เสียสละให้บริการพี่น้องที่มาซื้อจ่ายสินค้าครับ สภาวะธรรมที่ได้ในวันนี้ก็คือ สภาวะธรรมความเป็นฤาษีกับสภาวะธรรมสัมมาทิฏฐิ พวกฤาษีก็จะไปปลีกเดี่ยววิเวก ไม่สนใจใครมั่นใจในความเป็นฤาษีไม่ได้อะไรในหมู่กลุ่ม ส่วนสภาวะสัมมาทิฏฐิคือไปเป็นหมู่กลุ่มไปไหนก็มักจะไปเป็นหมู่กลุ่มทำงานเป็นกลุ่ม แม้งานนั้นจะได้มาซึ่งความไม่ค่อยมีประโยชน์มากสักเท่าไหร่แต่ให้ความ เจิดเบิกบานใน การงานหน้าที่การงาน แต่เราได้ฝึกยอมแพ้ยอมเสียสละ ผมว่าจะดีกว่าภาวะที่เป็นฤาษีที่ทำงานให้ประโยชน์ แต่ว่า ได้อัตตาตัวตนติดยึดตัวตน เพราะหลงในความเก่ง เพราะฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรมต้องมา ทำงานเป็นกลุ่มลดตัวตน ถูกผิดแค่อุปทานครับ ครุฑดำรายงานจากอุบลราชธานีตลาดอาริยะบ้านราช เจริญธรรมสำนึกดีมีสัมมาต้าเจียหาวครับ